ครับต่อไปเป็นแนวคิดข้อสอบ TMC ครั้งที่ ห้า ป สาม นะครับ ข้อ ยี่สิบสาม บริษัทแห่งหนึ่งมีพนักงานทั้งหมด สามร้อยห้าสิบเอ็ด คน พนักงานแต่ละคนจะมีรถยนต์หรือรถจักรยานยนต์ ซึ่งบางคนอาจจะมีมากกว่าหนึ่งชนิดก็ได้ จากการสำรวจของฝ่ายทะเบียนพบว่ามีพนักงานอยู่ สามร้อยสามสิบเอ็ด คน ซึ่งเป็นเจ้าของรถยนต์ และมีพนักงาน สี่สิบห้า คนเป็นเจ้าของรถจักรยานยนต์ อยากทราบว่าในบริษัทแห่งนี้มีพนักงานอยู่ทั้งหมดกี่คน ซึ่งเป็นเจ้าของรถยนต์แต่ไม่เป็นเจ้าของรถจักรยานยนต์นะครับ ก็ให้นะครับสมมุตินะครับในโรงงานแห่งนี้อยู่ในนี้ทั้งหมดนะครับ ก็มีทั้งหมด สามร้อยห้าสิบเอ็ด คนนะครับ ในนี้นะครับมี สามร้อยห้าสิบเอ็ด คน ก็ถ้าใครมีรถยนต์นะครับ ก็ไว้ในวงกลมวงนี้นะครับ แล้วถ้าใครมีรถจักรยานยนต์ก็มาไว้ในวงกลมวงนี้นะครับ ก็จะพบว่าถ้ามีรถยนต์นะครับอยู่ สามร้อยสามสิบเอ็ด คนอยู่ในวงกลมนี้นะครับ แล้วก็มีจักรยานยนต์ สี่สิบห้า คนอยู่ในวงกลมนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าถ้าเอารถยนต์นะครับ รวมกับจักรยานยนต์นะครับ ก็จะมีคนอยู่ทั้งหมด สามร้อยเจ็ดสิบหก คนนะครับ นะครับ มีคนละคันนะครับ แต่ว่าเนื่องจากคนทั้งหมดมีแค่ สามร้อยห้าสิบเอ็ด คนนะครับ เราก็ลบออกนะครับทำให้นะครับ คนที่มีรถสองชนิดเนี่ยก็คือ ยี่สิบห้า คนนะครับ ส่วนที่เกินมานี่นะครับ ก็คือ ยี่สิบห้า คนนะครับ ยี่สิบห้า คนนี้มีทั้งรถยนต์มีทั้งรถจักรยานยนต์นะครับ ก็แสดงว่าคนที่มีรถยนต์อย่างเดียวก็จะเหลือแค่ สามร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ ลบออกไป ยี่สิบห้า นะครับ ก็เหลือ หก นะครับ สาม นะครับ สามร้อยหก คนนะครับ อยู่ในนี้ สามร้อยหก นะครับ แล้วก็เอา สี่สิบห้า ลบ ยี่สิบห้า นะครับ ลบ ยี่สิบห้า นะครับ เหลือ ยี่สิบ คนอยู่ในนี้นะครับ นะครับ ก็แสดงว่าคนที่เป็นเจ้าของรถยนต์แต่ไม่เป็นรถจักรยานยนต์ก็คือตรงนี้ครับ สามร้อยหก คนนะครับ ตอบ สามร้อยหก คนนะครับ